โอเคครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำการสไลด์นะ อ่า ให้เราลองฝึกสไลด์เปล่าๆไปก่อนนะ หาจังหวะ มันจะมีจังหวะของมันอยู่ครับ งั้นที่ step สองคือการเล็งนะ เราจะเพิ่มการเล็งเข้าไปนะทีนี้ การเล็งนี่ช่วยอะไร มันเหมือนเป็นการแบบหยุดหยุดการสไลด์อะครับ เพื่อให้เราสไลด์ได้ต่ออีกรอบหนึ่ง ประมาณนั้น เท่าที่ผมเข้าใจนะ เราก็จะกดซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆเราหาตำแหน่งมือเอาอะครับ ว่าเราถนัดแบบไหน เราก็กดไปเรื่อยประมาณนี้นะครับ